ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะคะว่าดวงของคุณเป็นอะไร ทำไมถึงชอบดึงดูดคนที่เขามีแฟนหรือมีเจ้าของ นะ คือแบบ มันเป็นกรรมจริงๆอะค่ะที่ ชอบตกหลุมรักคนที่เขาเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือความรักที่มันไม่สมหวัง ความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ อืม ก็เข้าใจอะนะคะว่าคุณเองก็อาจจะมีความแบบ แอบน้อยใจโชคชะตาอยู่บ้างว่าทำไม คุณถึงไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลย ทุกครั้งก็ อาจจะได้เป็นแบบตัวสำรอง ได้เป็นคนคุยแต่ไม่ได้ถูกเลือก แล้วก็จะมีเหตุให้แบบแม้กระทั่งบางทีเราเองอาจจะ ไม่ได้ดึงดูดคนมีเจ้าของนะ เราดึงดูดคนโสดเลยแหละ แต่คนโสดคนนั้นน่ะ เขาก็ไม่เลือกเราเหมือนกัน ก็คือเขาก็กลับกลายเป็นเหมือนแบบพอมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ และเขากลับกลายเป็นแบบเออ ก็ดันไปชอบคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ตัวเราเองก็มาก่อนก็มีเนาะ หรือบางทีเราก็มีแฟนนะคะ บางทีเราก็ไม่ได้เป็นมือที่สามเสมอไป บางครั้งเรามีแฟน พอเรามีแฟนเสร็จปุ๊บแฟนเราอ่ะ ก็ดันแบบไปนอกใจแบบไปมีคนอื่นเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็รู้สึกท้อ ตัดพ้อกับโชคชะตา ตัดพ้อกับความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันว่าทำไม ความรักความสัมพันธ์ของเรามันถึงเป็นแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ลงเอยที่ การแต่งงานสักที เราอยากมีครอบครัวนะคะ อยากแต่งงานเหมือนคนปกติทั่วไป แต่คือแบบบางครั้งความสัมพันธ์อะเราเองก็แบบหุยมาดีมากเลยนะ แล้วเราก็คาดหวังว่าเออคนนี้แหละ คือคนที่เราเนี่ย เลือกแล้วก็ตัดสินใจว่าเราอยากจะแต่งงานกับคนนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจ ก็คือสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ได้สมหวังอยู่ดี มันก็เลยทำให้เหมือนแบบ บางทีก็ ไม่รู้จะคาดหวังอะไรกับความรักความสัมพันธ์แล้วจริงๆ ทุกวันนี้ก็ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน การประสบความสำเร็จหรือการเงิน มันก็ยังไปไม่สุดอยู่ดีนะคะ ก็ต้องถามว่าดวงของคุณเนี่ยเคยมีเกณฑ์แบบทำแท้งไหม หรือเคยมีเกณฑ์ที่แบบ เอ่อ ไม่รู้สิ มันอาจจะตกทอดมาจากรุ่น ปู่รุ่นทวดรุ่นอะไรก็ได้นะคะ ก็ต้องดูว่าคนในครอบครัวของคุณเคยมีใครทำแท้งไหม หรือว่าอาจจะแบบ ตัวของคุณเองอะค่ะ เคยแบบ ไปแย่งแฟนใครไหมอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็ เราอาจจะแบบ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะค่ะ แต่ว่ามันก็คือการผิดศีลข้อสามอยู่ดี มันก็อาจจะมีผลให้ความรักของเราไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า แต่ว่าก็รู้สึกว่าคุณมีกรรมในเรื่องนี้ประจำเลย ต่อให้คุณมาก่อน คุณก็จะเจอคนที่เข้ามาแย่งคุณ ต่อให้คุณมาทีหลัง คุณก็มารู้ทีหลังว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว คือมันเหมือนแบบ โชคชะตามันเล่นตลกกับกับความรักอะนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ล่าสุดก็ แนวโน้มมันก็ไปในเชิงว่าคุณอาจจะเป็นคนมาทีหลัง แล้วเขาน่าจะมีแฟนหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเองเนี่ย รู้สึกแบบ เออ เสียใจอะนะคะ แล้วก็แบบอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย คือน่าจะไม่ใช่เรื่องแบบ เซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่หรอก บี้ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความแบบเคยชินแล้วด้วยซ้ำว่าแบบอีกแล้วหรอ แบบฉันเจออะไรแบบนี้อีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณควรทำยังไงต่อดีคะ เหมือนแบบอีกแล้วหรอ แบบฉันเจออีกแล้วหรอ แบบฉันตั้งใจทำให้ความรักครั้งนี้มันดี แล้วฉันเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้วหรอ Knight of Pentacles High Priestess เหมือนคุณแบบ อืม ปล่อยจอย เหมือนประมาณว่า แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม แบบมันไม่มีช้อยให้ฉันเลยหรอ ตัวเลือกใน ในความสัมพันธ์แบบ ถ้าฉันไม่ ไม่อยากอยู่ในสภาวะนี้ ถ้าฉันไม่ได้อยากอยู่ในสถานะนี้ แล้วฉันมีทางเลือกไหม ที่มันดีกว่านี้ ฉันสามารถที่จะ เลือกได้ไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ ที่ไม่ให้ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่า สิ่งที่บาร์บี้มองก็ ก็คือการคบซ้อนอะ คบสองคนอีกแล้วอะ แล้วก็แบบคุณเองก็เหนื่อยที่จะไปเริ่มต้นใหม่ เพียงแต่คุณก็ มีความรู้สึกคาดหวัง แล้วก็ มีความหวังว่า เออ วันหนึ่งหรือสักวัน มันอาจจะได้รับข่าวดีหรือคำตอบที่ดีว่า เขาเลือกคุณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งให้มันแบบ ให้มันชื่นใจเนาะ เพราะเอาจริงไหม ไม่รู้สึกว่าคุณค่อนข้างแบบจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ แล้วก็ คุณค่อนข้างที่จะแบบ อยาก ที่จะเป็นตัวจริง อยากจะลองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหลังจากนี้คุณเจอรักสามเศร้าอีก คุณจะปฏิญาณกับตัวเองว่าคุณจะไม่สู้แล้ว แต่ความรักครั้งนี้ คุณขอสู้ได้ไหม คือคุณแบบชอบคนคนนี้จริงๆ คุณอยากได้คนคนนี้จริงๆ คือรู้ว่าผิดแต่ก็รัก ก็คือรักไปแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่า สัญญากับตัวเองแล้วว่าถ้าหลังจากนี้ไปฉันเจอคนที่มีเจ้าของอีก ฉันจะไม่แย่งใครเลย แต่ฉันขอให้ความรักครั้งนี้เป็นของฉันได้ไหม เพราะฉันรู้สึกว่าฉันได้เจอคนที่ ที่ใช่จริงๆ โอ้โห แบบเอาจริงๆ คลิปเราอะ คลิปช่องเราอะ รักที่ใช่แต่ผิดเว- ผิดเวลานี่คือเยอะมากเลยนะ เยอะมาก ตั้งแต่บี้ดูดวงมาสิบปีนะ มีแต่เรื่องรักสามเศร้าทั้งนั้นเลย มีแต่คนที่มาขอคำปรึกษาแล้วแบบมีแต่ปัญหา toxic เรื่องรักสามเศร้าทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เราแก้ไขปัญหากันอยู่แบบหลังบ้านนะคะ ก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็แบบไปปรึกษามาหลายที่แล้วก็ ก็ลองดูนะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ คือจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆจริงๆ แต่ก็ ก็พอเข้าใจได้ค่ะทุกคนว่าแบบ ว่ามัน มันคืออะไรนะคะ ก็สู้ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูคนกลางบ้างละกัน คนที่เป็นคนกลาง คนที่คุณรักอะค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ เขา เขาสะทกสะท้านไหม เขารู้สึกอะไรกับเรื่องนี้ ให้ The The Empress เขามีความคิดเห็นอย่างไร เอาจริงๆ ถ้าในกรณีที่คุณมาทีหลังนะคะ คนที่มาก่อนเนี่ย เขาผูกพันกันมากๆ เขาก็มองแบบ เขาก็มองภาพตัวเองไม่ชัดอะว่าถ้าวันหนึ่งแล้วเนี่ย เขาขาดคนคนนี้ไป หรือเขาจะต้องแบบไม่มีคนคนนี้เขาจะอยู่ยังไง เขาเองก็ เหมือน เขาก็ต้องเลือกความถูกต้อง แล้วเขาอาจจะเคยบอกคุณไปแล้วด้วยซ้ำว่าถ้าสมมติว่าแบบ คุณต้องการให้เขาจบกับคนของเขา แล้วก็มาเลือกคุณเนี่ย มัน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีเรื่องของแบบธุรกิจด้วย เรื่องของงาน เรื่องของอะไรหลายๆอย่าง ที่มันมีความผูกพันกันมานานมากๆ แล้วมันเหมือนแบบ มันแต่งงานกันไปแล้วอะหรือมันมันมันเป็นอะไรที่แบบผูกมัดกันยาวๆแล้วอะคือจะให้มาแบบ เลิกกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ยากมากๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาค่อนข้างชัดเจนแล้วอะว่าเขาอะอาจจะแบบไม่สามารถที่จะเลิกกับฝั่งนู้นมาเลือกคุณได้แต่คุณเองอะ เป็นฝ่ายที่ยืนยันว่าคุณอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ คุณไม่อยากที่จะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้คุณไม่อยากที่จะเลิกอันนี้คือสิ่งที่คุณแบบ ยืนกรานอะว่าแบบคุณจะเอาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมี่มองแบบนั้นนะ ในความสัมพันธ์เนี้ยที่มันแบบมันยังต้องไปต่ออะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วถ้าสมมติเรายืนยันว่าเราจะไปต่อใช่ไหมต่อให้เราผิดอันนี้มี่ไม่ได้สนับสนุนให้ใครแย่งแฟนใครนะแต่ว่าถามไพ่ว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อกับเรื่องนี้นะคะ อ่ะมาดูนะคะต่อต่อไปดู อี พี สองนะ เราควรทำยังไงต่อกับเรื่องนี้คะ ถ้ายืนยันจะไปต่อ ถ้าเรายังอยากจะไปต่อ เรายังอยากจะไปต่อในความรักสามเศร้า ที่เขาก็มีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว เราจะควรที่จะต้องทำยังไง จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบ เป็นตัวเลือกอะไรให้เราได้เยอะเลยนะนอกจากการที่เราต้องทนเจ็บปวด ในสถานะนี้ คือมาบี้เห็นว่าบางทีคุณเองอาจจะทำงานร่วมกันหรือเปล่าหมายถึงอะไรหมายถึงว่าคุณอาจจะ มีเรื่องของการเป็นหัวหน้าลูกน้องหรือยังต้องมีงานหรือเรียนด้วยกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันมันมี จุดที่ว่าเออทำไมคุณถึงตัดเขาไม่ขาดอ่ะมันเป็นจุดที่แบบว่าคุณ อาจจะยังต้องมีการสื่อสารกันยังจะต้องเจอกันอยู่ในชีวิตจริงมันเลยค่อนข้างที่จะ ยากในการที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตนะคะซึ่ง ถ้าในทางแนะนำนะ คุณอยากตัดคนคนนี้คุณต้องตัดให้ขาด ถามว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะจบไหมมันก็มีโอกาสค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ตัวเลือกอะไรคุณเลย เขาค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเออคนที่เขาคบอยู่อะค่ะ คนรักของเขาปัจจุบันเนี่ยคือเขาจริงจังและเขาไม่สามารถที่จะเลิกกับฝั่งนู้นแล้วเพื่อมาเลือกคุณได้ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะรู้คำตอบนี้ดี ทีเนี้ยสิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำก็คือว่า ถ้าคุณถามใจตัวของคุณเองแล้วว่าคุณแบบ ไม่สามารถที่จะ ยอมรับในข้อเสนอนี้หรือว่าในเงื่อนไขนี้ได้ว่าโอเค ในเมื่อเธอไม่สามารถที่จะเลือกฉันได้ อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็คงจะต้องจบคุณก็คงจะต้องจบความสัมพันธ์นี้ไป นะคะเพราะว่า ความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ได้เป็นฝ่ายเลือกเลยอะคุณแบบ อยู่ใน position ที่แบบอยู่ในตำแหน่งที่ no choice I have no choice แบบ ไม่มีทางเลือกเลย คือยอมรับได้ก็รับ แต่ถ้ายอมรับไม่ได้ก็จบอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเหมือนบีบ คุณให้คุณแบบว่า ไม่ได้มีตัวเลือกขนาดนั้น ถ้าคุณยอมรับในสภาพนี้ไม่ได้ คุณ อยากไปต่อแต่ เขาเลือกคุณไม่ได้อย่างเงี้ย มันความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้ถูกไหมคะ ซึ่งแนวโน้มนะที่อาจารย์เห็นน่ะ คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะจบนะคะ ถ้าอยากจะจบนะ ก็มีเกณฑ์ในในดรัมดวงนะคะ แบบคุณจะไม่ไหวเอาอะ แล้วคุณอาจจะขอเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้เอง มันมีโอกาสนะคะ สองไม้เท้า The World Strength สิบดาบ เพราะว่าคุณไม่ไหวอ่ะ บี้ว่าเดี๋ยวคุณจะเข้มแข็งมากขึ้น หลังจากนี้คุณจะเข้มแข็งมากขึ้น แล้วคุณก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะสามารถที่จะชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดมากขึ้น คุณจะรักตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็จะแบบ ทนไม่ไหวกับการที่คุณจะต้องอยู่ในสภาวะแบบรักสามเศร้าอันเนี้ย เพราะว่า ต่อให้คุณยื่น คำขาดชัดเจนว่าโอเค ถ้าสมมติว่าเธอไม่เลือกฉันเนี่ย ฉันจะเลิกกับเธอนะ สุดท้ายเขาก็เลือกคุณไม่ได้อยู่ดี คุณเผลอๆคุณรู้คำตอบนี้มานานนะคะ เขาอาจจะเคยตอบคุณแล้วด้วยซ้ำ ไอ้เรื่องพวกนี้อะค่ะ อืม แต่ว่าแค่ตอนนั้นน่ะ ที่คุณยังอยู่อ่ะ คือคุณยังไม่สามารถที่จะเข้มแข็ง แล้วคุณก็ยังไม่สามารถที่จะแบบ ยอมรับสภาพหรือยอมรับในในสภาวะที่มันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ณวันเนี้ยคือมี่มองว่าคุณ ค่อนข้างเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ ยอมรับในใน สิ่งนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ The Hermit The Empress อืม คุณมีความเข้มแข็งขึ้น คุณมีความแบบว่า รักตัวเองมากขึ้น โตขึ้น แล้วก็ เหมือน พอคุณรักเขาน้อยลงอะค่ะ คุณก็อยากที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆ ที่ ที่เป็นคนของคุณเองมากยิ่งขึ้น นะคะ ก็หมายถึงอะไร หมายถึงว่าแบบ ตัวคุณเองก็อยากที่จะแบบ เปิดใจแล้วอะ คือพอ พอมารักตัวเองมากขึ้น รักเขาน้อยลง ก็อยากที่จะเปิดใจ เออ ลองดูซิว่า แล้วในอนาคตเนี่ยมันจะมีคนใหม่เข้ามาไหม เดี๋ยวอาจารย์จะดูให้เลย ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้ใช่ไหม มีความสัมพันธ์รักสามเศร้าอะไรเนี่ย คุณจะได้เจอคนใหม่ไหมคะ ถ้าคุณเลือกที่จะตัดจบเนาะ เพราะว่าซึ่งเกณฑ์ดวงอ่ะ มัน มันมีโอกาสที่จะจบกันได้อยู่แล้วอะ ถ้าคุณตัดจบความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะ คุณจะได้เจอคนใหม่ไหมคะ อ่ะ คุณจะเจ็บมากๆนะคะ คุณจะเจ็บมากๆก่อนนะ อันนี้คือสิ่งที่บอกและเตือนนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรเลย ให้ประมาณ สอง เดือนถึง สี่ เดือนขึ้น หรือบางคนอาจจะใช้เวลา สอง ปีถึง สี่ ปีเลยนะคะ ใช้เวลานานมากๆอยู่พอสมควรเลย เพราะว่าคุณค่อนข้างเข็ดกับความรักมากๆนะคะ คุณจะได้เจอไหม ได้เจอแน่นอน และที่สำคัญที่สุดความรักครั้งใหม่ของคุณ คุณจะได้เป็นตัวจริงของเขาด้วยนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress นะ คือหลังจากเนี้ย หลังจากถ้าคุณจะจบความสัมพันธ์คนนี้จริงๆนะ พี่บอกเลยว่าคุณจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใคร หรือจะไม่ยอมอยู่ในสถานะแบบตัวสำรองของใครอีกต่อไปแล้วอะ หลังจากนี้นะ ซึ่ง หลังจากเลิกกันเนี่ย สองเดือน ถึงสี่เดือนนะคะ คุณจะมีใครใหม่เนี่ยไม่ได้เลย ก็คือเหมือนแบบยังคงเจ็บปวดกับเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะยังแบบมีความหลอกหลอน อดีตหลอกหลอนแบบเจ็บปวดมากๆ ทำให้แบบเสียใจสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนแล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจใคร จนกระทั่งแบบ เวลาผ่านไป โดยประมาณโดยรวมประมาณ สองถึงสี่ เดือน หรือ สอง ปี สี่ ปี คุณก็จะเริ่มที่จะเปิดใจ แล้วคนที่คุณจะเลือกคือคนที่ชัดเจน คือถ้าใครเข้ามาแล้วแบบไม่ชัดเจนกับคุณ คือคุณจะแบบไม่ให้ใจเขาก่อนอะ คือถ้าสมมติว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบตอบโจทย์เราได้ เราก็จะไม่ให้ใจเขาก่อน เราก็เลือกที่จะแบบชัดเจนกับตัวเราว่า เออ ถ้าสมมติว่าเขาแบบ มา มาไม่ดีนะ มาไม่ชัดเจนนะ มาไม่ตรงโจทย์นะ คุณก็จะเลือกที่จะตัดตัดตัดชับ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 ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่ทนกับอะไรที่มันแบบไม่ใช่อีกต่อไปแล้วอะ อันนี้คือสิ่งที่ที่บาร์บี้เห็นนะคะ มาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำนะ ก็คือสุดท้ายคุณจะได้สมหวังกับคนที่แบบ ที่ใช่มากกว่านี้ แล้วก็ สุดท้ายคุณเองก็จะได้แบบ เป็นตัวจริงของใครสักคนหนึ่งจริงๆอะค่ะ แต่มันจะนาน แต่ถ้าใครไม่อยากนานก็ลองมาแก้กรรมความรักหลังไมค์ได้ ก็คือแก้เพื่อให้แบบมันเร็วขึ้น นะคะ แล้วก็การเงินดีขึ้นด้วย ก็นานค่ะ แต่มันก็จะคุ้มค่านะคะ คือระหว่างเนี้ยคุณจะต้องไม่เปิดใจรับใครเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่คุณเลิกกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วถ้าคุณไปเปิดใจอีกอะค่ะ แล้วมันยัง it's not the right time อะมันยังไม่ใช่เวลา คุณก็จะเจ็บปวดในความสัมพันธ์อีกอะอืม คือถ้าเอาง่ายๆที่อาจารย์แนะนำนะ ก็คือว่าถ้าคนไหนเข้ามาแล้วเขาไม่ให้ความชัดเจนหรือว่าไม่ให้ในสิ่งที่เราต้องการ เราก็ไม่ต้องไปเปิดใจเลย เราอย่าเพิ่งไปรักใครง่ายๆก่อน ก็คือว่าเราเปิดใจปุ๊บ แต่ว่าถ้าเขาให้ในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้ เราอย่าเพิ่งไปไปตกหลุมรักเขาก่อน หรืออาจจะแบบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขาก่อน ใช้เวลาค่อยๆดูไป แล้วเวลามันก็จะเป็นสิ่งพิสูจน์เอง การที่เราจะดูว่าคนคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ แต่มันต้องใช้เวลาไม่ใช่แค่วันสองวันนะคะ ดังนั้นใครอยากสมหวังเหมือนในคลิปนี้นะคะ พิมพ์สาธุเก้าเก้ามานะคะ แล้วก็คอมเมนต์เอ่ออธิษฐานมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปกดไลค์ให้นะ แล้วใครที่อยากปรึกษาก็หลังไมค์มาได้เลยนะคะ ก็ขอให้สมหวังแล้วก็ผ่านพ้นเรื่องของรักสามเศร้าไปได้นะคะ บ๊ายบาย